Space. Full.
สบายดีในคลิปนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการเช็คเมลเนาะเฮ็ดแนวใดเราจะรู้วิธีอ่าอ่าเช็คเมลส่วนหลายเราใช้เมลอยู่โทรศัพท์ก็ใช้อยู่แต่ว่ามันก็บ่สะดวกส่ำกับใช้อยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะแต่ว่าบางคนก็ยังบ่ลึงเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ในการเช็คอีเมลเนาะเช่นว่าอีเมลมันก็มีความสำคัญเราก็ต้องได้เช็คหรือว่าอ่าอีเมลใดเราบ่ต้องการเราก็สามารถลึบเลือกลึบอย่างใดเนาะเราจะมาสอนในตอนนี้เลยเนาะอ่ะเริ่มต้นก็เปิด Gmail ขึ้นมาเข้าเว็บ Gmail เลยเนาะ ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล ดอท คอม
Run dialog type.
เนาะ
Desktop frame Mozilla Firefox busy, busy.
ล็อกอินเรียบร้อย เนาะ หลังจากเราเข้ามาจังซี่เนาะ
Gmail, inbox, visit, visit, visited.
ให้เรากด Control Home แล้วก็กดกดตัว
Visited.
T ไปหาคำว่า Table เนาะ
Table with ten rows and four columns row one.
นี่ Table ตัวนี้เนาะมันจะมีสี่ห้องเนาะสี่ห้องแถวนี้บ่จำกัดเนาะข้อข้อความเราคนส่งมาหลายมันจะมีหลายแถวเนาะเป็นร้อยเป็นพันข้อความมันก็มีเป็นร้อยเป็นพันแถวสินะเนาะแต่ว่าคอลัมน์ที่หนึ่งแล้วแม่นเช็คเฮาเฮาอ่านแต่ตารางมันเนี่ยเนาะกด Control แล้วก็บวก Alternate ค้างไว้แล้วก็ลูกศรขวามาหาห้องที่สองเบิ่งเนาะ
Column two I E L T S blog dot com.
I E L T S block เนาะห้องที่สองนี้จะเป็นคนส่งมาเนาะห้องที่หนึ่งก่อนเนาะ
Column one checkbox not checked.
ห้องที่หนึ่งแม่นเช็คเช็คเพื่อเราจะเอาข้อความนี้ไปเฮ็ดอีหยังนะไปเก็บไว้บ่หรือว่าลบหรือว่าหยังห้องที่สอง
Column two I E L T S blog dot com.
นี่ I E L T S blog dot com นี่ส่งมานี่เนาะแล้วก็ไปห้องที่สาม
Column three link I E L T S speaking test in Taiwan, Jan.
นี่ I E L T S อ่า test in Taiwan เนาะตัวนี้เว็บตัวนี้เขาจะมักส่งอันเกี่ยวกับอันการอันนั้นมาให้ข้าพเจ้าเนาะว่าข้าพเจ้าไปอันอันน่ะล็อกอินหรือว่าไปเรียนเกี่ยวกับการนั้นนำกับเจ้านะแล้วก็เจ้าส่งมาตัวนี้เนาะแล้วก็ห้องที่ สอง
Column January fourth, two thousand twenty-three.
เออห้องที่สี่เนาะ
Edge of table.
โอ้สรุปก็คือมีสี่ห้องห้องที่หนึ่งเราเลือกเลือกก็คือกดเคาะ space bar แหละเนาะห้องที่สองแม่นจะบอกชื่อว่าไผส่งมาเนาะห้องที่สามแม่นเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆว่าเขาส่งอีหยังมาห้องที่สี่ก็คือบอกเวลาวันเวลาอิหยังเนาะว่าเขาส่งมาจากโมงอิหยังนั้นเนาะฉะนั้น
Out of
ถ้าเราอยากซอกหาข้อความที่อ่าเราต้องการเนาะเราเราต้องไปหาชื่อนี่แหละเนาะชื่อว่ามีไผส่งมาเนี่ยนะ
table with ten rows. Column two I E L T S.
อันนี้ I T L T S เนาะ I E L T S เนาะ แล้ว
Row two Rhea, David, two.
เนี่ยอันนี้ via David two
Row three me, David, three.
มี David three คันว่ามี David คันว่ามีก่อนแล้วก็จึงมีชื่อผู้นั้นแสดงว่าเขาส่งมาหาเฮาเนาะ
Row two Rhea, David, two.
นี่เนาะแล้วเราเลื่อนลงมันแถวที่ หยัง
Row three me, David, row four YouTube, row five David Hathaway, row four YouTube.
row three row four row บัดนี้เราจะมาลึบก่อนเนาะซะเนาะก่อนเราจะไปเข้าอ่านข้อความเราลึบก็มาห้องที่หนึ่ง
Column one checkbox not checked.
ลึบตัว YouTube นี้ออกเนาะ
Checked.
ให้เช็คแล้วก็ไป ไปหา delete เนาะก็เลื่อน ลงไปเรื่อยๆ
Row five, row six, row seven, row eight, row nine, row ten checkbox.
Hello ten แล้วก็แท็บไปเรื่อยๆ
Column, archive, report spec, delete button.
นี่ delete
Button, button delete.
delete แล้วก็ enter เนาะแล้วข้อความนั้นมันก็จะหายไป
Visited link.
บัดนี้เราจะเข้าอ่านข้อความบัดนี้เนาะสมมุติว่าเราเริ่มต้นใหม่เนาะขึ้นไปอยู่เทิงแล้วก็กดตัว
Visited.
T
Table with ten rows and four
นี่แล้วก็มาหาห้องที่ สอง
Column two I E L T S blog dot com.
I T L I E L T S blog dot com นี่ส่งมาเราก็เราสิอ่านบัดนี้เราก็ไปห้องที่สาม
Column three link I E L T S speaking.
แล้วมันจะเจอลิงก์นี้เราให้เรา enter เลยเนาะ
Gmail, I E L T S speaking test in Taiwan.
นี่แสดงว่า I E L T S test in Taiwan เนาะอยู่จีนพุ่นแล้วเนาะเขาเซ็งอัน I T L I L เนี่ยนะเนาะแล้วเราก็หลังจากเราเข้ามานี่เราก็กดตัว H ไปจนเจอลิงก์ตัวมันว่าว่าตัวนี้ นะ
Appel top Gmail folders inbox spam contact labels head I E L T S speaking test in Taiwan.
เนี่ยๆเราเจอตัวนี้เราจึงเริ่มเลื่อนลูกศรอ่านลง มาเนาะ
Link in link heading Saturday reply to link alt link alt plus link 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 table with your best I E L T S study partner.
เดี๋ยว your best I E L T S partner อย่าง
Blank
ต่างๆเนาะ
blank we need your help hyphen did you take reply to this email this info blank link I blank.
นี่จะเป็นข้อความ เลยเนาะพวกนี้เนาะ สำคัญก็คือเราอ่ารู้ข้อมูลหัวข้อเนาะหัวข้อแล้วก็เราเลื่อนลงมา <coughs> มันจะมีอันนะข้อมูลอยู่ลุ่มเราก็อ่าน อ่านอ่านได้เลยเนาะ
R F Part one.
คันเราสิตอบกลับสิเนาะเราสิตอบกลับก็ง่ายๆเนาะกด alternate alternate บวกบวก shift แล้วก็บวกตัว R เนาะ
Reply link alt table.
มันจะไปหา reply เนาะ reply นี่คล้ายคือเรา compose เราสิส่งนั่นแหละ alternate shift C แม่นเราเริ่มส่ง Gmail นะเนาะแต่ว่า alternate shift R แล้วแม่นเราตอบกลับอีเมลเนาะเราตอบตัวนี้เลยแล้วเราก็แท็บไปหา body แล้วก็แท็บไปบ้านหนึ่งเส้นเลยแหละเนาะอ่าสำหรับการเช็คเมลหรือว่ากวาดเบิ่ง Gmail ก็หมดเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้อ้าวขอบใจสำหรับการติดตามติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ
Unknown. Obs Obs sixty-four.